ถึงบ้านเกิดของฉันในวันเยาว์ บทเรียนชีวิตที่เดินผ่าน ประสบการณ์ของหัวใจที่เต้นอยู่ ว่าชีวิต นี่คือการเรียนรู้ อุปสรรคนั้นเป็นครูของเรา กลับ
เดียวของ
คืนบ้านเรา
มุมมองทางโลกตะวันตกนะครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับท่านผู้ฟังครับ เรานะครับจะเป็นผู้ชนะครับท่านผู้ฟังครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราจะมองว่าปัญหานี่แหละจะเป็นบันไดสำคัญให้เราก้าวขึ้นสู่ชัยชนะในอนาคตอันใกล้ หรือแม้แต่อะไรครับ แม้แต่ในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ วิธีคิดความรู้ต่างๆ ที่เราจะใช้มองโลกหรือใช้ในการมองปัญหา นะครับ ไม่ว่าเราจะสร้างปัญหาด้วยตนเอง หรือคนอื่นสร้างปัญหาให้เรานะครับ เราจะสามารถที่จะ ครับ มีพลังชีวิตในการนะครับก้าวต่อไปอย่างไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้นะครับ เราจะมีพลังชีวิตในการก้าวต่อไปอย่างไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญทีเดียวนะครับ ปัญหาจะไม่สามารถหยุดยั้งเราได้ครับ ท่านผู้ฟังที่รักครับ ถ้าเราอะไรครับ มองว่าเป็นขั้นบันไดที่เราจะต้องก้าวเดิน นะครับ ยิ่งปัญหาซับซ้อน การแก้ปัญหาของเราก็ยิ่งสนุก ยิ่งปัญหามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเก่งในการแก้ปัญหามากขึ้นเท่านั้นครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ น้องๆนะครับที่เรียนระดับมัธยมศึกษา ครับ ไม่ว่าจะเป็นมต้นมปลายนะครับ ก็น้องๆก็คงเข้าใจดีนะครับว่าการแก้โจทย์ปัญหาหรือการทำข้อสอบเนี่ยจะเป็นปัญหาที่เราเจอเป็นประจำในทุกๆวันเลยนะครับ แต่ข้อดีก็คืออะไรครับ ข้อดีก็คือว่ายิ่งเราเจอโจทย์ปัญหามากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย การแก้ปัญหาของเรานะครับ จะมีทักษะและมีความชำนาญ มีความอะไรครับ มีความเข้าใจ มีความตระหนัก มีความมั่นใจมากขึ้น เพราะเราได้ผ่านสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมาอย่างอะไรครับ มาอย่างลึกซึ้งนะครับ และมาอย่างหลากหลายนะครับ ต่อไปครับท่านผู้ฟังครับ ประเด็นที่สองของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง นอกจากมุมมองว่าความขัดแย้งไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องอะไรครับ แก้ไขและท้าทายความสามารถของเรามากขึ้นนะครับ ประเด็นที่สองครับ ความขัดแย้งเนี่ยจะไม่อันตรายเลย ถ้ามันไม่ถึงจุดเดือดนะครับ โอ้โห นี่น่าสนใจมาก เพราะว่าอะไรครับ เขาบอกว่านะครับ การให้สองฝ่ายเผชิญหน้ากันเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จงให้แต่ละฝ่ายเนี่ยเผชิญหน้ากับ กับเวลาที่มันค่อยๆอะไรครับ จะค่อยๆเจือจางอะไรครับ ความรู้สึกของเราลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ การเผชิญหน้าจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องเบรกไว้ก่อน แต่ให้แต่ละคนได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่เรียกว่าเวลาหรือความใจเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นครับท่านผู้ฟังครับ การเผชิญหน้าเหมือนเปรียบเสมือนการเร่งให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้น การที่ทุกคนได้หันกลับมามองตนเอง การได้อยู่กับอะไรครับตนเอง แล้วการมีเวลาที่จะพักใจตนเองเนี่ยจึงเป็นกระบวนการที่แก้ปัญหาได้ดีที่สุดเพราะอะไรครับท่านผู้ฟัง ในขณะที่เกิดความขัดแย้งเนี่ยสิ่งที่เราจะปฏิเสธไม่ได้คืออารมณ์โกรธนั่นเองนะครับ อารมณ์โกรธหนอขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คืออะไรครับท่านผู้ฟังครับ โอกาสที่เกิดจุดเดือดได้ง่ายนะครับ เหมือนกับน้ำร้อนนี่แหละ เราอย่าไปต้มต่อครับท่านผู้ฟังนะครับ เราต้องอะไรครับ เอาน้ำเย็นนะครับ เทเข้าไปละลายน้ำร้อนที่มันเดือดปุ๊บๆอยู่ในอะไรครับ อยู่ในหม้อของเรา นี่คือวิธีการเลยครับ ความขัดแย้งจะไม่อันตรายเลย ถ้าเราไม่อะไรครับ ไม่พัฒนาไปสู่จุดเดือดนะครับ ต้องระมัดระวังดีๆนะครับ แล้วก็อะไรครับ หลีกเลี่ยง นะครับ ที่จะเติมอะไรครับ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องเล็กเรื่องน้อยเข้าไปเติมให้ไฟมันสูงขึ้นไปอีกนะครับ เพราะนั้นถ้าไม่มีจุดเดือดก็คือการแก้ปัญหาก็คือจะเบาบางลง พอคนเรามีความรู้สึกดีปุ๊บครับท่านผู้ฟังครับ มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าความสบายใจ หรือการร่วมมือร่วมใจในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ นี่ก็คือสองประเด็นแล้วนะครับ หนึ่ง ความขัดแย้งเนี่ยเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เราต้องแก้นะครับ ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งได้ เราจะเป็นผู้ชนะนะครับ เราจะเป็นผู้ชนะหรือเป็นคนที่อะไรครับ ยอมให้อุปสรรคมันอะไรครับ ชนะเรานะครับ นี่คือหลักสำคัญของทางตะวันตกที่น่าสนใจมาก หลักที่สองครับ อย่าอย่าพัฒนาความขัดแย้งนั้นให้เกิดซึ่งจุดเดือดนะครับ ก็คือถอยออกมาให้มากที่สุด ดึงทั้งสองฝ่ายออกมาให้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้สงบลงเร็วที่สุดนะครับ อย่างที่สามครับท่านผู้ฟังครับ ต้องใช้เวลาในการแก้ครับ เรื่องของความขัดแย้งเนี่ยนะครับ มันมันลักษณะเหมือนกับโรคภัยไข้เจ็บของเรานะครับ ท่านผู้ฟังครับ มันใช้เวลานานกว่าจะก่อตัวเป็นความขัดแย้งนะครับ เพราะฉะนั้นครับการเยียวยานะครับ ท่านผู้ฟังค่อยๆครับท่านผู้ฟังครับ หลีกเลี่ยงเหตุที่จะทำให้เกิดการอะไรครับ เกิดจุดเดือด เกิดการปะทะกัน แล้วก็อย่างที่สองก็คืออะไรครับ อาศัยเวลาอะไรครับ ค่อยๆแก้ปัญหาอย่างอดทนและใจเย็นนะครับ พร้อมที่แก้ปัญหาทีละเปราะนะครับ เปราะเล็กเปราะน้อยก็คือทำให้มันเย็นลงทุกเปราะ มีห้าสิบเปราะก็คืออะไรครับ ทำเปราะแรกให้ได้ แล้วเปราะต่อไปมันจะเย็นลงไปเรื่อยๆครับท่านผู้ฟังครับ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำและให้เวลาในการแก้ปัญหา โอเคนะครับ ประเด็นที่สี่นะครับท่านผู้ฟังครับ ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยอย่าตัดสินว่าใครถูกใครผิดเด็ดขาดนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ จงมองว่าอะไรครับ มองว่ามันไม่ได้เป็นความผิดหรือความถูก แต่เป็นความเข้าใจซึ่งกันและกัน เราเลิกที่จะอะไรครับท่านผู้ฟังครับ เลิกที่จะมองจะไปชี้ถูกผิดทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถชี้ถูกผิดได้ตลอด แต่ขอให้มีสิ่งที่เรียกว่าความเข้าใจซึ่งกันและกัน พอมีความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรครับท่านผู้ฟังครับ ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันครับ เพราะว่าอะไรครับเวลาที่เกิดความขัดแย้งเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็คือจะเอาแต่ของตนเองเท่านั้นเอง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดเกิดมีน้ำใจเกิดความมีเมตตาเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าต่างฝ่ายต่างให้นะครับให้อะไรครับให้น้ำใจให้ความรู้สึกดีๆให้คำพูดคำจาดีๆเพราะฉะนั้นการให้เนี่ยเป็นยาเย็นนะครับเป็นธรรมะแบบเย็นนะครับท่านผู้ฟังครับการให้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับพูดถึงการให้ก็คิดถึงวันพรุ่งนี้นะครับอาจารย์ครับวันพรุ่งนี้นะครับท่านสา พุทธศาสนิกชนผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็ผู้ที่ มีจิตใจที่งดงามนะครับแล้วก็ ท่านผู้ปกครองทั้งหลายนะครับที่อยากพัฒนาบุตรหลานให้มีจิตใจที่เป็นผู้ให้นะครับพรุ่งนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับพระสงฆ์กว่า หนึ่งหมื่น รูปนะครับจะเดินผ่านถนนสายหลักของเราก็คือถนนหน้าสถานีวิทยุหนึ่งร้อยหกเมกะเฮิรตซ์นะครับ Happy Radio ของเราหมื่นหมื่นรูปนะครับท่านผู้ฟังครับพรุ่งนี้นี่ เตรียมชมกับภาพความยิ่งใหญ่ตระการตานะครับในแง่ของความสวยงามของภาพที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมก็ขอรับประกันได้เลยว่าคงจะยิ่งใหญ่มากทีเดียวนะครับได้ ได้ดูภาพจากท่านผู้อำนวยการสถานีนะครับท่านอาจารย์เปียกก็เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากนะครับและวันและปีนี้จะยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วอีกนะครับท่านพ่อแม่ผู้ปกครองแฟนรายการ Happy Radio Happy English Radio นะครับก็อย่าลืมนะครับพาบุตรหลานของท่านมาทำบุญทำทานกันนะครับการให้เนี่ยเป็นการฝึกไว้ได้ตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่วัยเยาว์นะครับคนที่รู้จักการให้นี่จิตจะเย็นมากนะครับท่านผู้ฟังครับจะไม่ใจร้อนจะไม่รุ่มร้อนนะครับและจะมีเมตตาต่อคนอื่นครับแล้วการให้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีด้วยเพราะว่าอะไรครับเป็นการให้กับผู้ทรงศีลนะครับผู้ทรงศีลผู้ที่บวชเป็นพระแล้วนะครับผู้ที่สุขแล้วนะครับเพราะนั้นจึงเป็นนิมิตหมายอันดีครับท่านผู้ฟังครับที่จะได้เปิดศักราชใหม่เปิดพศใหม่ด้วยการให้ทานนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับการแต่งกายก็ชุดขาวห่มขาวนะครับนะครับเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่จะมาทำการให้ทานนะครับ ผมจะสรุปในเบรกแรกก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เบรกที่สองก็คือว่า เราต้องเข้าใจนะครับลักษณะการความขัดแย้งก่อนว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับประเด็นที่หนึ่งครับการขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะครับอย่ามองว่ามันเป็นยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับถ้าเราผ่านปัญหาไปได้เราก็คือผู้ชนะมันเป็นบันไดสำหรับผู้ชนะความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับแม้แต่ความขัดแย้งในใจเรานะครับ ประเด็นที่สองครับความขัดแย้งเนี่ยจะไม่เกิดอันตรายครับท่านผู้ฟังถ้าต่างฝ่ายต่างถอยออกจากกันอย่าให้เผชิญหน้ากันซึ่งมันเป็นอันตรายมากนะครับหลีกเลี่ยงการอะไรครับ การสร้างความขัดแย้งเพิ่มเติมนะครับประเด็นที่สามครับต้องใช้เวลาในการแก้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจ และสิ่งที่สำคัญก็คือการให้นั่นเองนะครับการให้เวลาให้เหตุผลให้ความเข้าใจให้ความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันนะครับแล้วก็ประเด็นที่สี่นะครับก็คืออะไรครับ มันไม่มีความถูกต้องหรอกสำหรับเวลาคนขัดแย้งกันนะเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างที่จะอะไรครับเอาผลประโยชน์ของตนเอง ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ฟังครับ อยู่ตรงที่ว่านะครับเราทำความเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่า มากกว่าที่จะไปชี้ว่าใครผิดใครถูก แต่ขอให้สงบลงก่อน และก็ให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกัน แล้วความรู้สึกผิดชอบชั่วดีความเข้าใจต่อสิ่งต่างๆนะมันจะส่งหากันโดยอะไรครับ โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่ก็คืออะไรครับ Creative Conflict Management ใน part ที่ หนึ่ง หรือในส่วนที่หนึ่งนะครับ พบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับท่านผู้ฟังครับ แล้วเราจะมาดูกันต่อว่า ลักษณะของความขัดแย้งหรือประโยชน์ของความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ประโยชน์ความขัดแย้งเนี่ยก็มีนะครับท่านผู้ฟังครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มี สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วในโลกใบนี้ สิ่งนั้นย่อมดีเสมอ ขึ้นอยู่กับว่าอะไรครับท่านผู้ฟัง เรามองเห็นแง่งามของสิ่งนั้นหรือไม่นะครับ แล้วเรามาเจอกันในเบรกที่สองครับท่านผู้ฟังครับ